CaptainCards สวัสดีครับ พี่นุ๊กครับผม และนี่คือโปเกมอนหนึ่งศูนย์หนึ่งครับผมวิชาที่จะมาแนะนำมือใหม่หัดเล่นโปเกมอนครับผมว่าต้องทำอะไรบ้าง ในวันนี้ครับผมพี่นุ๊กจะมาแนะนำว่าในการเล่นการ์ดโปเกมอนต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับผม อันนี้จะเรียกว่าอุปกรณ์ได้ไหมนะต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์เสริมครับผมนั่นก็คือชิ้นแรกเลย Playmat นี่ Playmat นะครับผมก็คือเสื่อปูรองที่ไว้สำหรับเล่นนะครับผมเอาไว้วางปู เวลาเราหยิบการ์ดจะได้หยิบการ์ดขึ้นจากโต๊ะง่ายๆนะครับผมไม่ต้องทำให้การ์ดมันเสียหายต้องไปขูดต้องไปใช้เล็บดึงอย่างนี้เนาะซึ่ง Playmat ที่ใช้ในการแข่งขันได้นะครับผมมี สอง ประเภทด้วยกันนะครับผมประเภทที่ หนึ่ง ก็คือ Playmat ที่เป็นลายจาก Official Pokemon นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Pokemon Company หรือ Pokemon Company International สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับผมและประเภทที่ สอง ก็คือแบบนี้ อ่าแบบที่เป็นสีเรียบนะครับผมอาจจะมีติดโลโก้ได้แต่ว่าขอให้เป็นสีเรียบเป็นส่วนมากก็คือใช้ได้นะครับผมหรือถ้าทุกคนจะเล่นเฉยๆนะครับผมการที่ใช้ Playmat มีลายก็ใช้ได้นะครับผมอย่างอันนี้เป็น Playmat fan-made ที่ทางร้านทำเองนะครับผมทำเพื่อใช้ในร้านเท่านั้น ข้อเสียของ Playmat แบบนี้ก็คือไม่สามารถใช้แข่งในงาน Official ได้นะครับผมแต่ว่าสามารถนำมาใช้เล่นได้เหมือนกัน ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมการใช้งานเหมือนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับผมอาจจะชอบลายก็เลยซื้อแบบมีลายเอาไว้เล่นเอง แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่ถูกต้องตามกฎ Official เอาไว้แข่งก็ได้ ถัดมาครับผมมี deck การ์ดแล้วครับผมเวลาที่เราจะเอาไปแข่งหรือเอาไปเล่นนะครับผมเพื่อที่จะให้การ์ดไม่เสียหายขอบไม่เลอะเป็นลายขาวหรือการ์ดไม่ยับนะครับผมเราก็ต้องใส่ sleeve นะครับผม sleeve หรือว่าซองคลุมก็มี สอง ประเภทเช่นกันนะครับผมการใช้ในการแข่งขันจะเป็นแบบเดียวกับตัว Playmat เลยก็คือหนึ่งก็คือ sleeve แบบมีลายนะครับผม sleeve แบบมีลายแบบนี้สามารถใช้ได้เฉพาะลายที่เป็นแบรนด์โปเกมอนนะครับผมแล้วเป็นของแท้เท่านั้นนะครับผมอย่างที่บอกครับผมเป็นโปเกมอนหรือโปเกมอนอินเตอร์ได้หมดเลยจะเป็นของไทยของญี่ปุ่นขอให้เป็นแบรนด์โปเกมอนใช้ได้หมดเลย หรืออีกประเภทหนึ่งครับผมก็คือเป็น sleeve ที่เป็นสีทึบครับผมกฎของ sleeve สีทึบก็คือต้องมองไม่เห็นตัวหลังการ์ดเมื่อใส่การ์ดลงไปนะครับ sleeve ที่ควรจะมีครับผมจะเรียกว่า size standard sleeve นะครับผมเพื่อที่จะให้การ์ดไม่เสียหายนั่นเอง เวลาเราใช้นะครับผมเราแค่เอาตัวการ์ดใส่เข้าไปใน sleeve แบบนี้ ปุ๊บนะครับผมแล้วก็ใส่ให้เหมือนกันทั้ง deck นะครับผมเพื่อที่เวลาเราสับการ์ดจะได้ไม่หักมุมแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง เพราะในการเล่นนะครับเราทั้ง shuffle นะครับผมเราทั้ง shotgun แบบนี้นะครับผมการที่มี sleeve ตัวการ์ดเราก็จะไม่เสียหาย ถ้าเกิดเราเล่นเล่นไปปุ๊บแล้ว sleeve เราเสียหายเราก็แค่เปลี่ยนตัว sleeve นั่นเองนะครับผมก็จะทำให้การ์ดเราอยู่กับเราไปได้นานขึ้นนะครับผมสำหรับการ์ดที่มีมูลค่าก็จะได้ save ตัวเขาไว้นะครับถึงเราจะเอามาเล่นก็อาจจะยังมีมูลค่าอยู่ ไม่มีตำหนิเกิดขึ้นนะครับถัดมาครับผมมี deck แล้วมี playmat แล้วครับผมสิ่งที่คนเล่นโปเกมอนต้องมีอีก สอง อย่างก็คือตัวนับ damage แล้วก็ตัวบอกสถานะครับผมโดยที่ตัวนับ damage นะครับผมถ้าใครซื้อ starter เขาก็จะมีแผ่นตัวนับ damage อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะกดใช้ตัวนั้นแข่งในงาน Official ได้ หรือว่าเอาไว้ บอกแต้มของแต่ละคนตอนเล่นก็ได้นะครับผม product อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบนี้เป็นเม็ด แบบอะคริลิกแบบนี้อ่าบอกตัวนับ damage นะครับผมซึ่งอันนี้เป็น Product Official นะครับสามารถใช้ในการแข่งขันได้ ก็จะจับถนัดมือมากกว่าตัวกระดาษนะครับผมหรือใครที่ไม่ชอบเม็ดตัวนับ damage นะครับสามารถใช้ลูกเต๋าที่มีตัวเลขแบบนี้ได้นะครับอ่าแบบนี้ อ่ามันก็จะสามารถที่จะนับ damage ได้เหมือนกันนะครับผมโดยลูกเต๋าพวกนี้มักจะขายเป็นเซตนะครับผมมาด้วยกันกับตัวลูกเต๋าทอย ซึ่งลูกเต๋าทอยที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ หรือว่าสัญลักษณ์อื่นๆนะครับผมตามแต่ธีมของบล็อกจะเป็นลูกเต๋าทอยสำหรับบล็อกเอ่อ Elite Trainer Box นะครับผมซึ่งเป็น product ของ Pokemon International สามารถใช้ทอยได้นะครับผมทีนี้โปเกมอนของเราอ่ะจะมีการ์ดหลาย ๆ ใบที่มีความสามารถทอยเมื่อออกหัวจะได้อย่างนั้น เมื่อออกก้อยจะได้อย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการทอยนะครับผมเราสามารถใช้ลูกเต๋าแทนได้นะครับผมโดยกำหนดให้หน้าคู่เป็นด้านหัวแล้วก็หน้าคี่เป็นก้อย หรือจะใช้เหรียญอะไรทอยตอนที่แข่งขันก็ได้นะครับผมอันนี้อนุโลมเพราะว่า product เนี่ยยังไม่มีในไทยนะ หรือถ้าใครจะใช้เป็นลูกเต๋าทั่ว ๆ ไปนะครับผมมีข้อกำหนดดังนี้ครับผมลูกเต๋าจะต้องเป็นลูกเต๋าใสนะครับผมหน้าที่ตรงข้ามกันบวกกันจะต้องได้เจ็ดแต้มนะครับผมขอบเป็นขอบมนและขนาดแตกต่างจากลูกเต๋าที่เอามาบอก damage ได้อย่างชัดเจน ครับผมก็สามารถใช้ลูกเต๋าทั่วๆไปนะครับผมสามารถที่จะทอยแล้วก็ดูผลหัวก้อยได้เหมือนกันนะครับ ถัดมาจากตัวนับ damage และลูกเต๋าครับผมก็จะเป็นเจ้าพวกนี้ ตัวบอกสถานะครับผมตัวบอกสถานะใน starter ก็จะมีแบบกระดาษให้เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นแบบอะคริลิกอ่าก็จะคุณภาพดีหน่อยนะครับผมน่าใช้ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยเรามีครบทุกอย่างแล้วครับผมท้ายที่สุดเราก็จะต้องมีนี่ครับผม กล่องสำหรับเก็บตัวการ์ดนั่นเองนะครับผมโดยกล่องตัวนี้เป็นกล่องของ Official นะครับผมราคาถูกมากแค่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับผมหรือราคาจะปรับขึ้นแล้วแต่ชุดนะครับผมอันนี้สามารถเช็คได้กับร้านค้าใกล้บ้านท่านนะครับผม CaptainCards ตอนนี้ตัวนี้ขายที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท อนาคตถ้า Official ขึ้นราคา เราขายตาม Official นะจ๊ะครับผมหรือว่าจะเป็นอันที่ไม่ใช่แบรนด์ก็ได้ผมอันนี้ไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรพิเศษครับขอให้เก็บการ์ดของทุกคนได้อย่างปลอดภัยก็โอเคแล้วครับผมสามารถที่จะใส่กล่องใส่ตัวการ์ดเข้าไปได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็เก็บอยู่ในนี้ได้นะครับอ่ะก็แค่นี้เองเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็สามารถเล่นการ์ดแล้วก็พาการ์ดของทุกคนไปสนุกที่ร้านค้าใกล้บ้านหรือว่าไปสนุกกับเพื่อนๆได้ง่ายๆแล้วครับผมสำหรับใครที่สนใจ accessory ตัวไหนครับผมฝากไปดูได้เลยนะครับผมที่ Shopee ของ CaptainCards นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับและใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับผมใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วก็เราจะมาอัปเดตทุกครั้งที่มีการอัปเดต product ใหม่ๆออกมานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้พี่นุกลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ